ก็ขอกราบสวัสดี <laughs> ท่านผู้พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุยกับผมเองนะครับ ArtitTO ทีวีนะ ตอนนี้เราก็ อยู่ในเกม Bigfoot Hunting เอ่อ Multiplayer นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา speedrun นะครับ โอเคเริ่มเลย วันนึงขอขอเตรียมอุปกรณ์มาหนึ่ง ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน เกมนี้วิ่งไม่ได้เลยเฮ้ย โอเคเกมนี้ผม professional มากเลยนะ บอกตามตรง เอาไปทุกอย่างเอาไปทุกอย่าง กูเอาทุกอย่าง เอ้าทำไมออกไม่ได้อ๋อ เฮ้ย ผมวิ่งไม่อยู่ตรงนี้ อ๋อ โอเค จำได้ละ เปิดแว่นอินฟราเรด คือเกมนี้เราต้องล่าบิ๊กฟุตนะครับ ไอ้ตีนโต ไอ้ตีนโตอยู่นู่น เชี่ยวิ่งเร็วชิบหายเลย มามามาผมอ่ะฝึกเล่นเกมนี้มานานละ แหลกแหลกเอ้ย โดน โดน มึงโดน อยู่ไหน มึงอยู่ไหน อ้าว อันนี้เป็นบอทนะครับ โดนกับดักกู เฮ้ย มีสองตัว มันมีสองตัว มันมีสองตัว เฮ้ย เฮ้ย มันมีสองตัวลุม มานี่ มึงอย่าเรียกเพื่อนมานะ อืม อืม เจ็บ เจ็บมึง ไอ้เหี้ย โอ้ยเชี่ยตีกูโดนได้ไงวะ วิ่งวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน ไอ้เหี้ยโดนกับดักกู เฮ้ยเหี้ยโดนตีได้ไงวะ กูหนีก่อนกูหนีก่อน หนีไปตั้งหลักก่อน อืม ตามกูมาเหรอ ไม่ได้กดไม่ได้เกิดเลยนะ เข้ามา กูมีกับดักแล้ว อยู่ไหนวะเหี้ยนี่เหรอ เฮ้ย ผมเปิดยิงออโต้เนี่ย เก็บกระสุนกัน เชี่ยไปนู่นมันเรียมันเรียมันจะเรียกเพื่อนมา ไหน โซโล่ครับโซโล่โซโล่ เออโซโล่โซโล่เก็บเก็บเก็บที่ก่อนเชี่ยละ ไม่เป็นไรเราฮิวได้ตลอด ปรับภาพเป็นไฮเลยเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่รู้ เออไม่โดนโดนหรือเปล่าไม่รู้ เชี่ยไม่วิ่งไปนู่นเลยว่ะ เดี๋ยวไปกำจัดตัวสีเขียวก่อนนะ ตายหนึ่ง ตัวสีเขียวนี่ตีไม่ค่อยแรงนะ ไปหาตัวสีเขียวก่อน ตัวสีแดงอยู่ตรงนู้นตัวสีแดงไกลหน่อยนะ เกมนี้ก็ไม่เป็นเกมใน Play Store นะครับก็ถือว่ากราฟิกก็ใช้ได้นะ ก็ถ้าเป็นคนที่เล่นเกมกากๆก็จะบอกว่าไอ้เหี้ยเกมนี้มันภาพกากชิบหายเลยแบบอะไรแบบนั้นนะนะ วิ่งเร็วชิบหายเลย ต้องซ้ำต้องซ้ำไอ้สัตว์ ว่าจะตายแล้วจะตายแล้วหรอ อีมันเออมันเออไอ้สัตว์เออมึงอะ ลั่นหูหน่อยไหม ลั่นหูหน่อยไหมลั่นหูหน่อยไหม เราไปทางบ้านเราดีกว่า easy ว่ะเกมอะไรง่ายชิบหายเลย ตัวสีแดงนี่แบบจะแบบ slow ลงมาหน่อยนะแต่ แบบว่าตีแรง เอ้ยเลือดเยอะนี่หว่า เออเลือดเยอะเลือดเยอะมันเลือดเยอะอย่างเดียวแหละ เลือดเยอะนี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะ ดีนะที่แม่งกูกระโดดได้แม่งกูตายห่าไปแล้ว โอ้ย เสียวจริงๆ ลูกโม่ลูกโม่ มาละ กูมาละ โดนโดนมึงโดน ตอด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 ไปก่อนตอดไปก่อน ตอดตอดตอด เฮ้ยมันเออมันเออ เชี่ยกระสุนหมดแล้ววะหมดเร็วจัง เดี๋ยวกระสุนหมดเร็วเกิน โอ้แค่นี้ก็ต่อได้แบบหนึ่งส่วนสี่ละ ไม่ใช่ดีแบบเขาเรียกว่าไงวะ หนึ่งส่วนห้ามั้ง มึงเชือดกัน บักเหรอวะ โดนมึงโดนโดนไอ้สัตว์ขอสักครึ่งหลอดไหม ครึ่งหลอดครึ่งหลอด เอ๊ะครึ่งหลอดจะตายเร็ว กูขอปิดด้วยลูกซองเลยละกัน อันนั้นนะ อยู่ไหนวะ ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้าเลย ทำเพี้ยอะไรของมันวะนะ เอ้ยมานี่ดิ ขอยิงแสกหน้าหน่อย ติดกับดักกูติดกับดักกู ยิงออโต้นี่มันดีจริงๆ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้อยู่นู่น กูเล็งหัวมึงอยู่นะ เอ ไอ แม่งเอ๋อจัดอะบอกเลย ไม่ตายสักทีวะเชี่ยนี่ แตกแตกหน้ามึง มึงเข้ามามึงเข้ามา เต็มหลังเต็มหลัง มึงมามึงมามึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงมานี่มึงมานี่ จะตายแล้วหนีเหรอ ขอกลางกระบาลหน่อยดิ กลางกระบาลหน่อยดิ มาดิครับหันหลังทำไมอ่ะไอ้ไอ้ง่างโง่เอ้ย โอ้โห ฆ่าไปสามแล้วโหดเกินไปว่ะอาทิตย์โต ก็นี่คือวิธีการเล่นนะครับก็ ออฟไลน์อันนี้ผมไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดเน็ตนะ เพราะว่าไม่มีโฆษณาก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ